เริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับไร่สดของ AK ค่ะสำนักงานใหญ่อีกแล้วนะคะ พบเจอกับต้นหลิวคนดีคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับรถอีโคคาร์สวยๆ งามๆ ไม่ต้องอันนี้เลย เพราะว่าเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา นี่ เพราะว่าได้การต้อนรับจากลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลยนำรถเก๋งน่ารักน่ารักมาแล้ว เมื่อวานกระบะวันนี้จัดไปเลยเก๋งนะคะ NISSAN ALMERA สวยงามคู่ฝาแฝดนะคะ แฝดคนละฝาและฝาคนละแฝดจัดไปเลยกับตัวนิสสัน 1.0 Turbo ตัวท็อป VL นะคะ ดูรุ่นก่อนถูกไหมถูกต้องนะ เป็นนักศึกษาที่ดีมากเพราะมีพวยมาเรียบร้อย มาเริ่มมาเลยนะคะ มาคันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเฮียฮิมใจดีจัดราคาโปรโมชั่นไว้อยู่ที่ 499,000 บาท นี่ในราคานี้อย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าได้ตัว NISSAN ALMERA 1.0 Turbo ตัวท็อปไม่น้อยมากนะคะซูมมาเลยแล้วเราก็ดูรอบคันไปเลยนะจ๊ะ สีเทาดำนะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอก ไฟหน้าเป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟส่องสว่างกลางวัน มีไฟตัดหมอกให้ครบเลย สำหรับคันนี้สวยงามอลามแท้ปี 2020 จดทะเบียนป้ายแดงก็ปี 2020 นะคะ ไม่ข้ามปี แน่ไม่วิ่งหลักหมื่นอยู่เลย ราคาโปรโมชั่นจากราคาเดิม 525,000 บาท มาสำหรับวันนี้เลยจัดไปเลย 499 ถูกเวอร์วังอลังการ นี่รอบคันนะคะมีร่องรอยตามการใช้งานแต่ไม่เป็นไรเรายังแค่ล้างแต่ยังไม่ได้ขัดเคลือบสีให้แต่ก่อนส่งมอบรถนะคะ เราจะล้างลงแว็กลงเงาอย่างสวยงาม ขัดเคลือบสีให้ทุกคันนะคะคันนี้มีกล้องถอยหลังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นรถเชียงใหม่เจ้าของคนเดียวเลย สวยงามมากนะคะ นี่แล้วสัญลักษณ์นะคะ ตัวท็อปของเขา VL Turbo สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถคันเล็กนะคะ ไว้ใช้ในเมือง จัดไปเลยกับคันนี้เนาะไปดูความงามข้างในกันนะคะ ได้เครื่อง 1.0 นะคะ ลูกค้าขาประหยัดน้ำมันมาก แล้วได้ราคาเท่านี้ 499 จัดเต็มฟรีดาวอีกต่างหากนะคะ นี่ซูมเข้ามาเลยจ้ะคุณน้องบลูทูธได้แล้วเรียบร้อย พวงมาลัยแบบสปอร์ตมากเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยทรงตัด นี่เท่หรูดูไม่เบานะคะเบาะเขาก็จะเล่นเฉดไม่ให้ดูน่าเบื่อหรือแคบเกินไป พี่ขอโทษนะโลตัสกำลังก้าวขาขึ้นเลย <laughs> นะคะนี่บอกเขานะคะดูสวยงามถ้าเป็นดำแบบล้วนๆนะคะจะทำให้ดูอึดอัดนะคะอันนี้มันจะดูสปอร์ตดูวัยรุ่นมาอีกนิดนึงนะคะ แน่มาไปดูกันจ้ะเรือนไมล์ ปัจจุบันนะคะนี่เดี๋ยวตากล้องไม่ทันพี่ขอโทษพี่พูดเร็วไป <laughs> เฮ้ซูมมาเลยถึงไหมเห็นไหมเห็นไหมไมล์วิ่งนะตอนนี้นะคะไมล์วิ่ง 30,000 หลักร้อยนะคะคือ 30,300 กิโล AK นะคะถ้าลูกค้าเคยมาเยี่ยมชมหรือว่าแอบติดตามเรามานานนะคะไม่เยอะคือเยอะไม่น้อยคือน้อยเราขายตามสภาพจริงนะคะรถสวยการันตีประวัติทุกคันนะคะเช็คประวัติศูนย์ได้นี่ดูคอนโซลสวยมากนะคะ รถสวยเลยนี่คันเกียร์น่ารักน่ารัก ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับเท่นะคะคันนี้499นะคะถ้าลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ 7,600 บาทค่ะได้รถเก๋งปีใหม่ไมล์น้อยนะคะฟังก์ชันครบปุ่ม push start แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะสตาร์ทรถดูเรือนไมล์ได้เลยครับ เก็บเบรกเลย ปุ่มอยู่ทางนี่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 เห็นไหมหาว่าพี่ก็ยังหาอยู่ทุกวันนี้นะคะปุ่ม push start นี่เจ๋ง นี่นะคะดู มีหมุนติ้วๆด้วย <laughs>
คอมเมนต์บอกว่ารถสวยดีครับเบาะอย่างเท่
ว้าวนะคะคนขายก็เท่นะคะชวันโอ้ย <laughs> พี่โอเลือดดนตรีโอ้ว้าวนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคอมเมนต์พี่โอเลือดดนตรีสำหรับคอมเมนต์ให้กับน้องหลิวเลือด AK ค่ะไอ้ พี่พิมได้ยินไหม <laughs> เราตั้งหัวเราะตากล้องจะสั่นนิดหน่อยนะคะ คุณเหมยบอกว่าสวยมากค่ะหมายถึงคนใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติ๊งๆด้วยนะคะ ใช่ไหมผิดช่อง <laughs> ป้าเปิดห้องเครื่องเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันแอร์เย็นเวอร์นั่งนานไม่ได้นะคะเดี๋ยวเผลอหลับ 7,600 นะคะ จบที่อเมล่าจริงๆเลย นี่ไม่ต้องพกเงินมาออกรถสักบาทเลย เดี๋ยวนะอ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> มาดูห้องเครื่องกันนะคะว่าจะสวยงามเหมือนคนไลฟ์ไหม ตอนนี้ยังเป็นเซลล์ที่สวยที่สุดอยู่นะ <laughs> เถียงไหมตั๊ดไม่เถียงถูกต้องเพราะมันคือความจริงนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานไม่แน่นะคะเดี๋ยวเยอะเลยเซลล์ไปซูมดูหัวน็อตให้เลยนะคะว่าคันนี้จะเหลี่ยมจัดขนาดไหนนะคะ แช่งให้แล้วครับคุณพระ แชร์หรือเปล่าครับคุณโอม ช่วยแชร์ช่วยแชร์ช่วยแชร์เย็นๆหน่อยนะคะคุณโอ๊ต เหมาะแต่แต่ คุณอาเหมาะแต่แต่รถหรือคนถ้าพูดคำกำกวางนี้ขออนุญาตแบบเข้าข้างตัวเองนะคะ <laughs> ได้เครื่องยนต์สวยนะคะสังเกตนะคะแต้มสีเม็ดอาคารหน้าเดิมๆสวยทุกจุดนะคะแต้มนี้ไม่ใช่เขียนเล่นๆนะสังเกตว่าทุกคันเลยชี้จนเพลินแล้วชี้ทุกคันเลยนะคะสังเกตเลยอะไหล่แท้เลยนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะคะนี่ สบายใจซื้อรถกับ AK Car นะคะการันตีรถทุกคนนะดูด้านข้างนี่เห็นไหม นี่แต้มแต้มกลมๆนะคะเดิมโรงงานเลยนะคะการประกอบรถของเขาเดิมเลยถ้ารถไม่เดิมนะคะไม่มีร่องรอยแบบนี้ถ้าดูต้องดูเทียบทั้งสองข้างนะคะ สวยงามนะคะจัดไปเลยคันนี้นะคะจัดราคาโปรโมชั่นนะคะ 499,000 บาท สดได้จัดได้นะคะมาจองวันนี้รับรถไปเลยทันทีก็มีมาแล้วนะคะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้รับรถกันหลายคันมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยปี 20 ไมล์วิ่ง 30,000 ราคาโปร 499 จองขั้นต่ำแค่ 500 บาทค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 หรือจะเลือกจัดยาวสุด 7 ปีดอกเบี้ยแค่ 2.99 นะคะ มาสำหรับอีกคันพี่น้องฝาแฝดของเขานะคะปี 20 เหมือนกันตัว 1.0 เทอร์โบตัว VL เหมือนกันเลยค่ะสีเร็วกันเลยนะคะเร็วกันเลย แต่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างกันนะคะคันนี้ได้แม็กแต่งหล่อมาแล้วหน้าเหมือนกันเลยเห็นไหมคะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟ daylight ไฟตัดหมอกครบ นี่สวยงามร่องรอยตามการใช้งานมีแค่รอยข่วนแมวไม่มีรอยลึกเลยแล้วก็ล้อแม็กแต่งโคตรแท้เลยนะคะ ขอบเท่าไหร่อ่ะ17คันนี้แอบมองแม็กเขาไว้แล้วนะคะ แอบสลับก็ไม่ได้เพราะสวยจริงๆได้แม็กดำตัดแดงแล้วเรียบร้อยเข้ากับสีตัวรถมากเลยโคตรเท่อะ นี่สวยงาม เจ้าของเดิมกินแอปเปิลแล้วกินไม่หมดด้วยนะคะ <laughs> แอบกัดแอบกัดไฟท้ายสังเกตนะคะไฟท้ายเขาจะทรงสปอร์ตขึ้นเนาะถ้าตัวเดิมๆมันจะกลมๆนะคะแต่ตัวนี้จะออกสปอร์ตขึ้นจะมีรูปทรงสวดทรงองค์เอวสวยงามขึ้นนะคะทำให้ดูแบบไม่น่าเบื่อนะคะแล้วเป็นรูปทรงที่ทันสมัยขึ้นนะคะ รถงามแต่มีโปรเด็ดก็ครับมีครับผมโปรเด็ดอ่ะคนเด็ดๆมาไลฟ์อ่ะต้องเด็ดอยู่แล้วจองวันนี้500 บาทรับไปเลย 20,000 บาทค่ะนี่เอกสารพร้อมไม่ต้องจองรับรถไปเลยนะคะเอาดี <laughs> ทันไหมทีมเตรียมจะกระทืบเอานะคะ รถทุกคันนะคะเข้าศูนย์ให้ก่อนส่งมอบนะคะการันตีรถ ทุกคันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำกอใหม่นะคะ นี่ FC พี่หลิวขอบคุณเจ้าเห็นไหมอย่างน้อย FC สักคนนึงก็ดีเนี่ย <laughs> ป่าโยนโฉมข้างในกันว่าคันนี้จะสวยเหมือนคันนู้นไหมนะคะ คันนี้ปี 20 ราคาอยู่ที่ดูเลขไมล์ก่อนแล้วกัน ข้างในนะคะเบาะสวยเหมือนกันเลย คล้ายๆกัน คันนี้นะคะไมล์วิ่งมาอีกนิดนึงนะคะ 89,000 กิโลนะคะ ป๋าฮิมเลยจัดไปเลยนะคะ ปีเดียวกันกับคันนู้นแต่คันนู้นได้ไมล์น้อยไมล์แค่ 30,000 นะคะ แต่คันนี้ได้ล้อแม็กแต่งด้วยแล้วก็ ไมล์เยอะมาอีกนิดนึงแต่เฮียฮิมไม่ใจร้ายเฮียฮิมให้ไปเลยราคาอยู่ที่ 485,000 บาทค่ะ 485 ยังบอปอ อุ้ยฮือโปรเหรอ โปรโมชั่น 20,000 บาทนะเจ้าสำหรับกันนี้ซับไตเติลขึ้นให้พี่ด้วยนะ เอาสตาร์ทหน่อยไหมสตาร์ทหน่อยไหมฟังเครื่องหน่อยไอ้อย่าเบรก อะไร อะไร มีเอฟเฟกต์ให้ตัวเองนะตั๊ด นี่ตั๊ดต้องฝึกให้เอฟเฟกต์พี่ด้วยนะ
พาม
ทำพามต้องติดไมค์คุยกับพี่ ถ้าใครเหงามาคุยกับเราในไลฟ์สดนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เหมือนแจ็คพอตว่าวันนี้จะเจอกับใคร แต่ที่แน่ๆเจอกับป๋าฮิมแน่นอนนะคะ นี่ มีหน้าจอ touch screen นะคะคันนู้นก็เหมือนกันต่อบลูทูธได้หมดแล้วนะคะโทรดงอุ้ยหน้าจอใช้งานง่ายมากนะคะ นี่เราก็จิ้มจิ้มไปนะคะ ตามภาษาของเราไป หน้าจอเขาดูแบบ เนาะใช้งานดูง่ายมากเลยนะ USB อ๋อ USB เราไม่ได้เสียบเห็นไหมคะ จะมีช่องเสียบ USB AUX มาให้เรียบร้อย เสียบอะแดปเตอร์ก็ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ หรือขึ้นรถคันนี้แรกๆนะคะ หรือสตาร์ทรถไม่ได้ ไม่ใช่รถไม่ดีนะ หาปุ่มบ่เจอ <laughs> ซูมปุ่มไปเลยจ้า นี่ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะคะ จะไปเลยกับราคาอยู่ที่ 485,000 บาท ถ้าจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ เอา 20,000 กลับบ้านหรือว่า 20,000 เป็นจ่ายกับค่าเบี้ยประกันภัยนะคะ ค่างวดจะ อยู่ที่ 7,400 บาทค่ะ งาม งามแตะ เซลล์นะคะไม่ใช่รถอ๋อไม่ใช่ ตากล้องสั่นอีกแล้วนะคะ สวยจริงค่ะ เข้ามาดูรถที่ AK Car ได้เลยนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ไม่หยุดนะคะตะเลิกไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดวันธรรมดา สรุปแล้วคือเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าตจวที่ไม่ใช่อยู่เชียงใหม่นะคะ สามารถ ขอคลิปวิดีโอนะคะ ดูรีวิวรถผ่านช่องทางทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง นะจ๊ะ แล้วก็มีที่ปรึกษาการขาย ที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์จัดได้ทุกคันเลย มาดูห้องเครื่องคันนี้ เห็นไหมคะ สวยงาม ดูความเหลี่ยมของเขาหน่อยซิหัวน็อตซูมไปเลยครับผมดูให้ทุกจุดเลยครับโลตัส รถงามงามโปรเด็ดโปรดวง จองขั้นต่ำแค่ 500 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดเลยเงินจองนะคะ เราคืนให้อยู่แล้วในวันรับรถนะคะ แค่จองเป็นเจ้าของแค่1ล้อก่อนทำเรื่องเสร็จรับรถได้เลยนะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนๆเป็นลูกค้าเป็นครอบครัวกับ AK Car ได้ เรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยจ้ะ อีกยังไม่พอทุกคันนะคะ เรามี แพ็กเกจดูแลช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ 1 ปี เป็นรถสไลด์เลยนะคะ น้ำมันหมดกลางทางยางรั่วรถมีปัญหาทุกอย่างเลย โทรหาเบอร์ call center ของ AK ค่ะ ได้เลยเป็นเบอร์ 02 นะคะ ติดต่อ call center เราได้ตลอด 24 ชั่วโมง แถมให้ทุกคันนะคะ ไม่เว้นไม่ว่ารถเก่ารถใหม่เราให้ทุกคัน แล้วก็มีการ recheck เข้าศูนย์นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบเข้าที่ไหนเข้าที่ศูนย์บริการตามยี่ห้อนั้นๆเลยนะคะ มีใบเสร็จ การันตีและยืนยันและเป็นหลักฐานให้สำหรับเจ้าของคนใหม่ ทุกคันจ้ะ โดยเฉพาะป้ายทะเบียนเราดูแลให้นะคะ อยู่จังหวัดไหนอยากใช้ป้ายจังหวัดนั้นก็ได้ มีป้ายประมูลของตัวเองแล้วอยากให้เราดำเนินการก็ได้ค่ะ เห็นไหมบริการแบบนี้ได้รถสวยยังไม่พอได้บริการอีกต่างหากนะคะ แล้วได้เซลล์น่ารักน่ารักดูแลกันอีกตั้งหลายท่านนะคะ ตอนนี้ที่ปรึกษาการเขา อีกแล้ว ที่ปรึกษาการขายของเรามีหลายท่าน หัวเราะนะ หัวเราะนะ ข้างหลังหัวเราะนะ อ๋อไม่ได้เหรอจูๆเนาะ <laughs> อยู่กันแบบครอบครัวค่ะไม่เป็นไรเพราะทุกคนที่นี่นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกห้องแหมทุกห้องไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวเราให้ขึ้น title ไปเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยจองขั้นต่ำแค่ 500 บาท เริ่มต้นแค่ 500 บาทนะคะ จัดให้ส่งฟรีถึงที่ทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่บริการเซ็นถึงที่ไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมเนาะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนกับโปรโมชั่นเด็ด ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2020 ตัว VL Turbo นะคะ 499 จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ 7,200 บาทค่ะ และคันนี้ค่ะ 485 ให้พิเศษ แม็กแต่งไปแล้วเรียบร้อย ไมล์วิ่ง 80,000 กิโลนะคะ แต่เราให้โปรโมชั่น 20,000 บาทนำมาเป็นส่วนลดก็ได้ค่ะ ถ้าเอามาเป็นส่วนลดก็จะเหลือแค่ 465 เนาะฝากไว้ด้วยนะคะ อยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะพูดคุยเงื่อนไขก่อน โทรมาค่ะ ทักมาค่ะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตอบเวลาไหนว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบเจอกับไลฟ์สดของ AK ข่าวพรุ่งนี้นะคะ เวลาเดิม 5 โมงนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย